ตัวแล้ว
ชวนพี่ฟาร์มสุดหล่อ
ผม
ไม่หล่อ
เดี๋ยว
เบื่อว่ะแม่งมีคนเล่นเป็นแล้วอ่ะแม่งเอ้ย
ไม่ตามกระแสเราอ่ะ
เสร็จเหรอ
เออไม่ตามกระแส
เออ เบื่อว่ะ
เฮ้ยเปลี่ยนตัวไงเนี่ยไม่ชอบสีแดง
ใครบอกไม่ชอบสีแดงวะมึงไปสีเหลืองเลยนะ
กดจอยสล็อต
เฮ้ยผมยิ่งไม่ชอบใหญ่
<laughs> กดดีพร้อมไหมครับ
โคตรพร้อมเลยฮะ
2 1อ้า
ไม่พร้อม What ใช่พี่ ไปดูบอกเลยผมว่าเก่งที่สุดละ
โอ้โห
ขี้โม้จริงๆ
เข้ามินิเกม
เรดี้ The Flash อย่างนั้นเหรอ
ก็วิ่งฟันให้โดนเท่านั้นแหละ
พี่สเปซมา
ตา
W S D คลิกีซ้าย
ด พี่ฟาร์มเร็วดี
เฮ้ย
พี่ได้เวลาตายพี่ละ
เฮ้ยเดี๋ยวแล้วไม่เป็น
อากาเชียนยูลูไฮกราว
เฮ้ยอะไรอ่ะ อะไรอ่ะเดี๋ยวกูอยู่ไหนกูอยู่ไหนกูอยู่ไหน
เจไดเอ็มเจได
เดี๋ยวยังไม่เกิดเลย
What the fuck you the shit buddy
โอ้เลียเลย
ข้าเกลียดท่านอ้าว
พวกอ่ะ
อ่ะเดี๋ยววิ่งชนกำแพง
ยอดยา
ไอ้เกิดมาก็ตายเลยอ่ะ
อย่า
เฮ้ยเฮ้ยไงเฮ้ยมาสู้กับนักดาบเหรอแผ่นหลังที่กลางหลังเป็นความอายของนักดาบด้วยเอา
เจได เอ็มเจได
เอ้ยเอ้ย
เกิดมาก็ตาย
เอ้ย
ไอ้อะไรอ่ะ
ยอดเจไดยังไงล่ะฉันอะ
อะไรอ่ะเกิดมาแล้วตายเลย
พลังโฟสยังไงล่ะ
งงงเอ้า
งงงง
พลังโฟสพลังโฟส
โดนนะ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 
เมื่อกี้น้อยสุด
เบื่อคนเล่นมาก่อนว่ะแม่งเอ้ย
ผมเนี่ยน้อยสุด
ผมไม่เคยเล่นผมไม่เคยเล่นจริง
ตอแหลเด็กตอแหล
อาชีพผมยัง
แม่งเล่นมาก่อนไงเด็กสารเลว
ไอพี่เคยดูพี่ไปดูชั่วโมงเล่นผมก็ได้
ไม่เชื่อ
ผมเคยเล่นเยอะแต่อันเนี้ยอันใหม่จริง
เฮ้ยฟุก แล้ว
เฮ้ยมีสองอันว่าตะฟัก
เฮ้ยอ่อนจริงๆอ่อนจริง
ดูอันไหนดีวะเนี่ย
อ่อนจริงอ่อนจริง
เอาจริงเอาจริง
อ่อนจริง
เจอได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ก่อนดีๆก่อนดีๆก่อนดีๆ
เจอผมได้เจอผมได้เจอผมได้ผมบอกเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันลุมว่ะมันลุมว่ะมันลุมว่ะ จะลุมดิ
โอ้ย โอ้สามอันเลยเหรอ
เอ้ยโอ้อย่าโกงดิอย่าโกงดิ
เฮ้ยเฮ้ยเยอะไป
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไวเกินไวเกิน
เราไปหาพี่ฟาร์ม
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหไม่เข้าไปหมด
ให้หมด
เฮ้ยเฮ้ยอย่า ไม่เคยเปิดให้ใครเข้ามา
เปิดใจเปิดใจเปิดใจพี่เปิดใจเปิดใจให้ดู
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไม่เปิดใจไม่เปิดใจให้ใครทั้งนั้น ไม่เปิดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
เปิดใจเปิดใจ
สามอันเลย
เฮ้ยโอ้โหแม่งมันรับยังไงดีกว่าแม่งเอ้ยเปิดใจให้หลายคนเลยเมื่อกี้โอ้โหยากเกินยากเกิน
ยากสิ
ใครเดินผ่านผมต่อยหมดอ่ะ
เฮ้ยรู้ได้ไงว่าต่อยได้รู้ได้ไงอ่ะรู้ได้ไง
นี่มันเขียนอยู่ที่ซ้ายพันพี่ไม่เห็นหนอต่อยก่อนต่อยก่อนเลยต่อยก่อนเลย
เอามามึงก่อนเลยดีกว่าอ่ะเอาหน้ามึงก่อนเลยเนี่ยวายอยู่ไหนอะวายอยู่ไหนอะ
ต่อยทำไมต่อยทำไมต่อยเหรอโอ๊ยอย่าต่อย
วาย เอากดวายไม่ได้อะเป็นอะไรอะกดเหยียบแล้วเนี่ย
ย enter เอ้ย spacebar
สเปซบาร์พี่
อ๋อ เปลี่ยนคำแล้ว
อย่า
ทำอะไร
อย่
ต่อ
พี่ต่อย
าใครเข้ามาใกล้ต่อยหมดนะเว้ยต่อยหมดทุกคนน่ะต่อยหมดทุกคนน่ะต่อยหมดทุกคนน่ะ
อยู่ต่อยเดี๋ยวนี้
ต่อยไหน
เชี่ยตัวอาไม่อยู่ไหนวะเอาอยู่ดีไง
ต่อยเดี๋ยวนี้พี่
เฮ้ยตัวเอ็นไม่อยู่ไหนวะโอ้โหกูเสร็จคนแรกกันไปโคตรเก่งเลยวะ
เฮ้ยพี่อยู่ต่อย
ต่อยเดี๋ยวนี้
เหี้ยต่อยทุกคนอ่ะต่อยทุกคนนะครับเอ้ยตัวจีไม่อยู่ไหนวะโอ้เห็นแล้ว GG
ไม่
GG easy comment BTY ไงเฮ้ยต่อยหมดทุกคนนะครับเฮ้ย
โอ้ย
อย่าต่อยหน้าน้อง
ต่อยต่อยต่อย
ปล่อยน้ำใส่
อย่
ต่อย
น้อง
า
ต่อย
ต่อยซ้ำไงฟุกโดนไปดิหมัดเครื่องควาย
ไม่ได้ขยับ
โอ้ย
โอ้
เลย
เฮ้ยมึงเห็นคนที่มันกำลังจะได้แล้วเปล่าไปต่อยมันไปต่อยมัน
ลุมต่อยบ้านได้แล้วลุมต่อยบ้านลุมต่อยบ้านเนี่ยต่อยบ้าน
ไปต่อยมัน เอ้ยอย่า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 มันเข้าโอ้โหไม่เคยโอ้ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้นึกว่าที่หนึ่งเบื่อเหลือเกิน
ที่หนึ่งอะครับ
โคตรนัว
แม่งต่อยอย่างเดียวเลย
ไม่รู้วนกลับอย่างง่าย
คือก็เดินตรงไปเลยใช่พี่ใช่ไหมใช่ไหมไม่อยากเดินไปซ้ายเลยอ่ะโอ้พี่แกผมน้อยอ่ะไม่เป็นไร
เข้าฟืน ซ้ายซ้ายขวาพี่ไปหา
นี่แหละเอาเรื่อง
อะไรอ่ะกด
เฮ้ย
A กับ D space bar ยิงหรือกด
เกม เกม
อ๋อ
คลิกซ้ายก็ได้โอเคเข้าใจละมา
โอเคเข้าใจละ
เป็นไงวะ
อ้า
ทำอะไรกันพี่
อ๋อแต้มแดงห้าม
สีแดง
เอ้าก็ไม่สอนนะ
ยิง
เห็นแล้ว
เนี่ยขี้โกงอ่ะ
เอาพวกก็ร้องอ้าอยู่
พี่ยังไม่ดู
ก็ลองอ้ากันหมดเลยพี่ไม่เห็นหรอ
พี่
<laughs> เวลลี่ว่ะ
อย่าเม้มฝากอย่าเม้มฝาก
พี่วิ่งเหรอ
ยิงมาแล้วหลายรอบ
พี่เปาเอาจริงอะพี่เปาเอาจริง
เฮ้ย
<laughs>
ยิงระเบิดบ่อยมากเลยพวก
เนี่ยโมเสสมันโกงอ่ะมันไม่บอกพี่อ่ะ
พี่มันดูง่าย
โอ้แล้วต้นเกมแม่งพี่ยิงยับเลยแม่งเอ้ยโคตรเซ็งโคตร double เซ็งอ่ะ
แล้วผมก็จะแกล้งพี่เลยพี่
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เรียบร้อย
เรียบร้อยไปเดินใหม่นะพี่
พี่เดินอย่างไกล
ขอซัดหน้าทีหนึ่งได้ปะ
แกล้งคนสนุกจังเลย
พี่อาจจะมี item แก้แค้นมาได้แล้วพี่ลองดูเฮ้ยเนี่ยลูกตุ้มแก้แค้นได้ทุบมัน
แก้ยังไงกด use item
พี่มันคือ
ก็กด Q อ่ะ เลือก item
Wrecking Ball อ่ะพี่เคยดู Wrecking Ball ป่ะพี่
เดี๋ยวพวกยังไม่ได้เดินไปไหนเลย
ใช่แล้วก็เลือกได้พี่เลือกคนได้ว่าจะเป็นใคร
ได้เวลาละมึงเนี่ยตัวดีเลย
อะไรพี่ อะไรหรอยังไม่ทำอะไรเลย
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้แปลกๆได้พี่ได้ได้เลยได้เลยได้เลย
มีคนเปิดสงครามแล้ว
ได้เลยพี่ได้เลย
ชีบหายแล้ว
ก็ชนให้คนอื่นตกแค่นั้นแหละ
ใช่เลย
AWSD แค่นั้นเลยเหรอ
ไงพี่มีแค่นั้นเลยพี่
ใช่
ได้เลยว่ะ
บอกเลยบอกไม่ได้ครึ่งบอกเลย
เว้ยนี่คือพี่อยู่ฝั่งไหนดีกว่าอ๋อพี่อยู่
ไม่ได้ครึ่งพี่ผมเลยพี่คนแรกเลย
เฮ้ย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 
พี่ลงไป พี่ลงไป
ก็แค่อยู่ตรงกลางไว้ไงก็แค่อยู่ตรง
พี่มุกพี่ยังไงพี่
เอ้ยเอ้ย
รถบัมรถบัมนี่แน่นี่เอ้ย
เอ้ย เอ้ย เอ้ยอ้า
แบ่งพลัง
โอ้โหแม่งเอ้ยเบื่อวะ
ไม่ได้ครึ่ง
เฮ้ยยังต่อ
ใช่สามเวฟ
สามลูกแล้วพี่
ก็แค่อยู่ตรงกลางไว้ไงก็แค่อยู่ตรงกลางไว้
โอ้ย
เฮ้ยการป้องกันที่ดีที่สุดคือการโจมตี
ลงไป
ไม่
พี่บล็อก
เก่ง
แม่งเอ้ย แม่งเอ้ย
บอกเลยผมว่าคือผู้ที่ชนะยังไงล่ะ
เบื่อว่ะ โอ้โหมันชนแรงจังวะ
เฮ้ยมันจะล่วงมันจะล่วง
เอ้
เอา
ย
เอ้ยอย่าดิอย่าลุมดิอย่าลุมน้อง
โอนเฮ้ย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 
เฮ้ยอย่าลุมน้องอะไรวะแฮมมอนฟุกแฮมมอน
ยาเฮ้ยจุ๊บ
คิดซะว่ากำลังเล่นแฮมมอนอยู่อย่าเสมอกับมันฟุกอย่าเสมอกับมันไม่
ผมแพ้ละ
โอ้พี่ที่หนึ่งว่ะ
ใครอยู่ข้างหน้าฟุกอ่ะ
ไม่นะ
โอ้กำลังจะตาย
ไม่นะ
ใครอยู่ข้างหน้าฟุกอ่ะ
เยเวโร
ไม่นะ เออ
เยี่ยมจริงเยี่ยมจริง
ขอบ้างเถอะมงกุฎหน้า
โอ้โห
ไม่นะ
เออฟุกได้ไปแล้วคนที่สอง
ถูกจำไว้เลยนะ น้ำกล่องพี่เปิดกล่อง
เปิดกล่องไง
ไม่พี่เปิดกล่อง
เปิดกาชา
เปิดกาชาจะได้เกลือหรือเปล่า
ดำ
ฮึบ
ก็คือยังไงล่ะ
ก็เกลือไม่ได้เล่น
โอ
ไหลเลนอุ้ยใครเป็นเทพซุดอ่ะ
้
คนกดทีหลังสุดไง
เฮ้ย
โอ้ย
ไม่
<laughs> กูจะฆ่าพวกมึงกูจะฆ่าพวกมึง กูจะฆ่าพวกมึงทุกคน
ปีศาจ
เดี๋ยว
เอ้
ปีศาจร้ายไม่ปีศาจร้ายตามฉัน
ย
กูจะฆ่ามึง
เดี๋ยว พี่ทำอะไรผมไม่ได้หรอกผมน่ะนักจูบยังไงล่ะ
พี่ เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยจูบ
ไม
พี่ตูเอ้ย่โดนล้อมเอ้ย
เห็นคนตายเห็นคนตายี
ม
ครับ
เฮ้ย
ไม่
เอาไว้
ไม่
เฮ้ย มันยากกว่าที่คิดเหรอ
เฮ้ย
โดนหมด
เฮ้ยเฮ้ย
พี่ตามโมเสอยู่ทางนี้แล้ว
เก่งมากเปล่าเก่งมากเปล่าเก่งมากเปล่า เก่งมาก
เฮ้ยเฮ้ยกูขอมึงคนเดียวได้ปะล่ะกูขอแค่มึงคนเดียวอะได้ป่ะ ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
เก่งมากเปล่า
เฮ้ยปาระเบิดว่ะ
เฮ้ยไม่เอาโหมดนี้
อะไรอ่ะ ต้องทำลายพื้นที่เหรอ
ไอพี่แค่อยู่รอดให้ถึงให้
ใช่ครับ
กดคลิกซ้ายเพื่อ
นานที่สุด
pick up แล้วก็ throw โอเค
ไอพี่มีแค่นั้นแหละพี่เกมเนี้ย
ใช่เปล่ากระโดดได้เปล่า
อุ้ยใครอยากกินแฟนต้า
ไม่พี่ไม่กระโดดไม่ได้
ได้พี่ก็ได้
เปล่า
กระโดดไม่ได้
ใครอยากกินแฟนต้าเปล่า
ดื้อ
เฮ้ยมึงโดนกู มึงโดนกู
ถึงไงวะลืม
ก็วิ่งตกพี่
เฮ้ยทำไมถือไม่ได้อะทำไมถือไม่ได้ทำไมถือไม่ได้มึงโดนกูมึงโดนกูมึงโดนกูมึงโดน
ตายไปกับพี่
โอ้ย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 
กูมึงโดนกู
พี่
โอ้ย
โดนผม
พก
โอ้ยโอ้ย
มึงโดน
พี่มาดิพี่มาดิ
มึงมามึงเอามามึงเอามามึงเก่งจริงมึงเข้ามาดิมึงเก่งจริงมึงเข้ามาดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงเก่งจริงมึงเข้ามาดิ มึงเก่งจริงมึงเข้ามาดิเฮ้ยมึงเอาไงมึงเอามามึงเข้ามาดิ เฮ้ย
อ้าว
ไม่โมเสสไม่มีใครทะเลาะด้วย
ไม่ต้องทำอะไรเลย
เออแม่งเอ้ย
ทะเลาะกันเองแล้วก็แพ้
แม่ง เฮ้ยตามพี่แล้วอ่ะฮึบ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ฟาร์ม
เฮ้ยก็ไม่ได้อยู่ดีอ่ะ
ได้อยู่แล้วเปล่าวะ
ช่วยสร้างแลนด์มาร์ค
อะไรอ่ะคี
ขอสร้างแลนด์มาร์คในตัวเธอหน่อย
บัตร
พี่
ก็
เลือดยังเต็มอยู่เลยเอาบัตรดีกว่าบัตรคืออะไรยังไม่รู้เลย
ถามไปรอบนึงแล้วนะ ถามไปรอบนึงแล้วพี่
เลือดแดงก็แบบใครมาเหยียบ
อะไรพี่ อยากได้ blood เปล่า
อ๋อถ้าเกิดใครมาเหยียบจะเสียเลือดเหรอ
ใช่
ใช่
อ๋
ใช่
แบบ ใครมาเหยียบ
อ
สร้างแลนด์มา
ก็จะขโมยกุญแจ
นึกว่าเราเหยียบเราเสีย
เปลี่ยนหน้า
อัสตาล
อยาก
มา
วิสตา
ได้อะไรเอาไปเลยครับอ๋อ
พี่
<laughs>
ไปแล้วเจอกัน
เฮ้ยพี่ฟุกก็อยู่ด้านหน้า
ไม่ถึงอ่ะ
เฮ้ยพี่ฟุกก็จะได้อันที่สองแล้ว
ฟุกแต่ว่าเราลุมคุณฟุกได้นะพี่ฟาร์มเราลุมคุณฟุกดีกว่า
ลุมทำไม
มึงเพิ่งยิงกูไปเมื่อกี้ยังมาขอความเห็นใจอะไร
เขาเรียกว่า
เฮ้ยหมดนี้หมดนี้หมดนี้
ลองยิงลองยิง
อะไรอ่ะไอ้ปุ่มสองปุ่มด้านล่างคืออะไรอะ
ผมก็แบบพี่หันหน้าไงหันหน้าห
เปลี่ยน เปลี่ยนั
นซ้ายหันขวาหันหน้าหลัง
ไอ้ปุ่มสองปุ่มด้านล่างอ่ะกดอะไร
เป็นเครื่องบินอะไรเงี้ย
ไอ้แพททีไงพี่ลูกศรอ่ะ
ลูกศร พี่ฟาร์มต้องมึน
อ๋อมันปุ่ม
ง่าย
แน่
เอียงเอียงตัว อ๋อ มันเงยมันขึ้นมันขึ้นมันเงยอ่ะเอ้ยงงงงง
เอา สมสมจริงไงเครื่องบินก็ลงเครื่องบินลง
คุณดัดที่ไปอีกแล้ว มันลืมอ่ะ
ไอ้พวกนี้มันเคยเล่นมาก่อนมันขี้โกง
พี่ฟุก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 เออ
เอ้ยมันงงอ่ะเอ้ยสนุกกันจังเลยอะสนุกกันจังเลยทุกคน
ฟุกพี่ฟุก
ไม่สนุกไม่สนุกเลย
ทำไงดีจะสนุกได้เหมือนพวกนายอ่ะบอกเลยดิ
พี่ฟุกอย่านำหน้าผมพี่อย่านำหน้าผม
ไม่สนุก
ไม่นำไม่
พี่ไปฝั่ง
เลย
ได้
ขวาไปฝั่งซ้ายก็ได้
อันนี้คืออะไรบุ๊กความเร็วเหรอ
ใช่
ใช่
อยากสนุกได้เหมือนพวกนายจังทำไงหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
มันก็ <laughs>
ไม่ต้องสนใจไงพี่ไม่ต้องสนใจไม่ต้องสนใจ
นี่ก็ไม่สนุก
เดี๋ยวก็มีพลาด
สนุกยังไงเนี่ย
พี่ฟุก
เฮ้ยพี่รู้วิธีแบบเอาขึ้นเป็นขึ้นลงเป็นลงแล้วอ่ะ ก็แค่ขับกลับหัวไง
พี่
<laughs>
เฮ้ยจริงจริง
ก็แค่กลับขับกลับหัวไงเอ้ยไม่ก็ดันสับสนเฉย แม่งเอ้ย
เฮีย
เฮ้ยเออ
อัจฉริยะ
จีเนียส
อยู่แล้วปะวะ
เอ้ยมาเป็นอัจฉริยะโคตรเลยว่ะอ้ายเฮียล้ม
พี่เอา
เฮ้ยจริงจริง
ที่ปรับคีย์บอร์ดใหม่เหรอ
ไม่หมุนได้อย่างเงี้ย อ้าหมุนไม่ได้
แม่งเอ้ย
นะพี่ฟุกชนะ
เบื่อว่ะเบื่อคนเล่นมาก่อนอ่ะ
ใช่ไหมใช่ไหม
ไม่
เออเบื่อว่ะ
ใช่ไหม ไม่รู้มันคืออะไร
ด่านอะไรอ่ะ
ก็แค่เอาชีวิตรอดแค่เอา
WSD กดจ้ำกระโดด
แล้วดูไงอ่ะ
ชีวิตรอด
อันไหน
เสี่ยง
เดา
หล่นมันจะสั่นๆอ่ะมันจะแบบมันจะสั่น
ดวงไง เสี่ยงดวง
อ๋อมันจะสั่น
ๆใช่
เฮ้ย
เนี่ยอย่างเงี้ยสั่นอันนี้คือตก
<laughs> ตกแล้ว
ทำให้ดูเป็นตัวอย่างทำให้ดูเป็นตัวอย่างว่า
ๆอ้าว
<laughs> เฮ้ย
เฮ้ย
แมวหน้าผู้คุง
เก่งกันจังอ่ะ
เก่งกันจังไง
แมวหน้าผู้คุง
แล้วทำไมพี่มันตายก่อนอะ
แมวหน้าฟุกตกไปเถอะ
พี่ยังก็ไปฝากผัก
เฮ้ยเฮ้ย มองไม่เห็นนะแพ้ภัยตัวเองแม่งเอ้ย แม่งแพ้ภัยตัวเองเมื่อกี้หล่นไปแม่งยืนเฉยๆก็รอดแล้ว
ไม่บอกว่ากดอันไหน
ขวาแน่เลย
เรียบร้อย
พี่ฟาร์มอ๋อ
ลอยแดกเลย พี่ฟาร์มพี่หยิบปืนลูกซองมายิงพี่ฟุ
พี่ฟ้าไอ้ฟุกจะ
ปืน
กเลย
ตายแล้วพี่
ชี้อะไรกูเก็บไว้ยิงพวกมึงอ่ะรู้ตัวไว้ด้วย
ไอ้ฟุกมันจะตายแล้วพี่เลือดมันเหลือ9พี่ไม่ฆ่ามัน
พี่ โดนกระต่ายแดกเลยซะพี่
กูเก็บไว้ยิงพวกมึงจำไว้
พี่งั้นพี่จะโดนกระต่ายแดกนะถ้ากระต่ายมันหันหลังมาล่ะ
โดนกระต่ายแดกเลยซะ
ไม่โดนไม่โดน
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ชูตติ้งว่ะ
shooting ว่ะอะไรกดยิงกดอะไร M อ๋อเลื่อนเมาส์อ๋อก็แค่กดยิงยิงยิงจบ
ว่ะ
easy ไป
ใช่
เล่นไงนะ
จะมาตอแหล
พี่ไม่เคยเล่นพูดจริง
ตอแหลเด็กเวน
จริงเก็บปืนเก็บไง
ยิงมึงก่อนเลยเนี่ย
จำไว้จำไว้จำไว้
ไม่โดนอ้า
ไอ้ พี่ผมมาโปรเคาน์เตอร์บอกเลย
โอ้เคาน์เตอร์อ้าว เอ้ามันมีกระสุนนัดเดียวเหรอ
มันไส้
เฮ้ยจุก
ใช่
มันไส้
จุกจุก
ต้องวิ่งเก็บต้องวิ่งเก็บ
อยู่ไหนขอปืนหน่อย
พี่
ขอปืนไม่อย่าโมเสีย
พี่ทำอะไรวะนะ
หน้ากูยู่เลย
จุกจุกจุกหมดจุก
จริงกว่าได้เปรียบ
เฮ้ยโมเสฮัลโหลยกมือขึ้น
เอายิง
ยกมือขึ้น
อยู่
อ้าวยิงไปแล้ว
มันเอสีจริงเลย
โอ้ยชิต
จุกจุก
เฮ้ยเมื่อกี้ใครทำเลยพี่ฟาร์มนั่นคนฆ่าผม
โปเคาน์เตอร์โปเคาน์เตอร์
อ้า
โอ้ยนี่มันยิงสองนัดเว้ยบ้าเอ้ย
ยังไม่ได้ทำอะไรใครเลย
เกมอะไรวะเนี่ย
โปเคาน์เตอร์
โอ้ยหลัง
ได้ยู่ไปดีได้ยู่ไปดีได้ยู่ไปดีครับได้ยู่ไปดีครับ
เอ้ยยิงไม่โดน
อยู่ไหนอยู่ไหนเฮ้ยได้แล้วเว้ยได้แล้วเว้ยได้แล้วเว้ยมึงนี่แหละตัวนี้ไอ้มันยู่ยังวะมันยู่ยังวะ
โอ้ยไม่โดน
เออ
โอ้ยพี่
นิ่งยังวะ
ไอ้เหี้ยส่งใครลอยมาวะ
ได้มาแล้วได้มาแล้ว
เฮ้ย
อย่าอย่ามาอย่า
เจ้าขี้เจ้าแขน
เออ
เฮ้ยว่าแต่โอ้ชิตโอ้ชิตโอ้ชิตโอ้
ไม่เคย
โปเคาน์เตอร์โปเคาน์เตอร์
ยิงใครไม่ได้เลย
ปืนเล็งไปนะ
ทำไมวิ่งยิงได้
เมื่อกี้แม่งโอวอตชัดๆเฮ้ยสวัสดี
ดีพี่สวัสดี
ยังจำได้นะที่มึงยิงกูอ่ะ
ใช่
ผมรักพี่นะ
พี่ก็รักเอง
ต้นเหลือง
กุญแจ
1 2 3อุ้ยพี่ฟุก10 ดาว
ไม่นะ
โอ้พี่กำมาต่อยเลยพี่ damage หมัดมันแรงมาก
ในที่สุดก็ได้เวลาเอาคืนแล้วสินะ
เชียเมโร
พี่ มาเหมือนจะบอกอะไรดีๆให้ฟังก่อนพี่ก่อนพี่ยิงอ่ะ
อะไรหรอ
หมัด damage 30พี่ลูกซอง damage 20
แล้วไม่บอกให้เร็วกว่านี้ล่ะ
ไม่นะอย่า
มันโคตรไกลเอามาที่เดิม
<laughs>
เลเซียม
ว้าว
ได้ไงอ่ะ
เฮ้ยนี่มันเกมยิงเฮลิคอปเตอร์พี่บอกเลยว่า
เกมตู้สมัยก่อนเลยเนี่ย
มันยาก
ไม่เคยเล่น
พี่บอกเลยนะว่า
บอกเลยว่าอะไรพี่
ถึงจะเล่นครั้งแรกพี่ก็รู้ว่าแล้วว่าพี่เซียนว่ะ
แน่ใจเหรอพี่ยิงให้อยู่เฉย
เฮ้ยพี่ฟุก
โอ้
พี่มาพี่พี่มาพี่
นี่ไงตามอ่ะโอ้
<laughs>
มันต้องออกไปบูมันต้องออกไปบู
อานาคีกันลูกแอมเดอะไฮ
โอ้ shit
แอมเดอะไฮ
อ่อน
เอาเกิดมาต้องเอาเกิดมาตรงนี้เลยโอ้โหทำจุดสปาวไม่ดีเลยนี่ดักคิวดักคิว
แอมเดอะไฮกราว
อ้าว
ลูส
เฮ้ย
บุ๊กฉันอยู่ไฮกราวบุ๊ก
มานะ
ฉันอยู่ที่สูงกว่าโอ้ shit นี่ไง
เฮ้ยรอดอยู่
เฮ้ยที่หนึ่งว่ะที่หนึ่งอะครับน้องๆที่หนึ่งอะครับในที่สุดพี่ก็ที่หนึ่งแล้วอะครับน้อง
พี่ฟาร์ม พี่ฟาร์มดีใจนะพี่ที่หนึ่งครั้งแรกอ่ะ
ๆแล้วไงผู้ฝากไปซะ
นี่ไงมา
เฮ้ยพี่
สวัสดี
ใกล้ๆ
สาว
ใกล้ใกล้พอหรือยัง
อุ้ยไกลจังเลยอะ
ใช่ใกล้มากแล้วไงวะ
พี่ฟาร์มมีอะไรอยากจะถามพี่อ่ะ
อะไรหรอ
เดี๋ยวจะพูดเป็นครั้งสุดท้ายไหม พี่ลาก่อน
มาดิมาดิมาอยู่ด้วยกัน
อุ้ยพี่สาว อะไรด้านหน้าพี่อะพี่
ใกล้ๆเลย
กูไม่มีอะไรจะพูดกับมึง
ใช่
กระต่ายกัดพี่ฟาร์มหน่อยโอ้ไม่กัดว่ากัดกูอย่า
สวยอ้าว
พี่
กลับมาใหม่อ่ะกลับมาใหม่อ่ะมึงฆ่าไอ้คนที่มันมีสองอันก่อนดีกว่า
ผมจะพูดแต่แรกแล้วพี่ก็ต่อยผมผมจะไปต่อยมัน
ก็มึงยิงกูทำไม
ผมเทสปืน
มึงยิงกูทำไมมึงบอกกูดิ
เนี่ยมาชนะแล้วเนี่ยพี่
ยัง
สามถ้วยแล้วเนี่ย ชนะแล้วสามถ้วยแล้ว
ยังเหรอยังอะไร
ถามด้วย
<laughs>
เกมจบแล้ว
เฮ้ยพี่ตังเยอะสุดว่ะพี่ชนะ
จบแล้วมันจบแล้ว
อ่า
เอา
เอา
เฮ้ย
มินิเกมจะได้เยอะสุด
เราได้อะไรพี่เราได้อะไรเยอะสุด
ได้ความอับอายเยอะสุด
พี่ฟาร์มได้
มันไม่เหมือน
คนที่ได้น้อยที่สุด
หมดแล้วอ่ะโมเสสชนะ
ก็รู้ๆกันอยู่
มันไม่เหมือน
โอ้
ไปพี่ไป
ยกูรอจังหวะนี้มานานละกูรอจังหวะนี้มานานละเฮ้ยยังไงยังไงยังไงมึงเก่งมากอะโอ้โห
อย่าอย่า